แม่ขันถ่ายรูปอยู่
ใครช่วยป้าทำอะไร เมนูวันนี้คืออะไรครับ
ข้าวปุ้นเหรอ
ขนมจีนน้ำยาใช่ไหม
ใช่ขนมจีนน้ำยาครับ
อันนี้เมนูอาหารเที่ยงนะครับ ขนมจีนน้ำยา ยากะทิ มีลูกมือมีน้องไก่กับน้องไข่ช่วยป้า มือตำก็คือน้องไข่ ตำเข้าไป ให้มันหกนะ ค่อยๆตำ พี่ไก่ก็ ปอกกระเทียม ปอกง่ายไหมล่ะพี่ไก่
ไม่ง่ายเท่าไหร่ ก็กูจะบอกได้
ไม่มีเล็บไง ไม่มีเล็บมันจะปอกง่าย
พี่สลับงานกันได้ยัง
เล็บไม่มีมันติด มันแน่น
ตำไปตำไปตำ เดี๋ยวให้พี่ไก่ตำไก่
ว่าไงนะ
ให้พี่ไก่ตำไก่